รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
The Diary มีดีที่เดินทางกลับมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้นะครับบอมก็เตรียมนะครับสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารอร่อยๆและกิจกรรมอีกเยอะแยะมากมายเลย จะเป็นที่ไหนไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ The Diary มีดีที่เดินทางนะครับกลับมาแล้วนะครับคุณผู้ชมสัปดาห์นี้นะครับเรายังอยู่กันที่เกาะช้างมีร้านกาแฟนะครับมีอาหารและก็มีที่พักนะครับนี่น่ารักน่ารักแบบนี้นะครับในสัปดาห์นี้รอทุกคนอยู่นะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปทานอาหารก่อนจะไปดูที่พักนะครับผมพาคุณผู้ชมนะครับไปดื่มกาแฟกันก่อนดีกว่าจะเป็นร้านอะไรเจอกันเลยครับ คุณผู้ชมครับและช่วงแรกนะครับเราพาคุณผู้ชมมาดื่มกาแฟกันหน่อยดีกว่านะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ Fig Cafe กับพี่โมนะครับสวัสดีครับพี่โม
ครับ สวัสดีครับ <chuckles>
สวัสดีครับเวลาไปถามว่าผมควรไปคาเฟ่ไหนดีเขาก็จะบอกว่าให้มา Fig Cafe
โอ้โฮ ขอบคุณมากเลยครับ
ทำไมถึงครองใจคนเกาะช้างได้ขนาดนี้พี่โม
<chuckles> อ๋อ ก็ คือผมเป็นคนชอบทานกาแฟ
ครับ
ก็อาจจะเป็นรสชาติเดียวกับที่หลาย ๆ คนชอบ คนกินเหมือนกันชอบเหมือนกันเอ่อ
อ่า
ประมาณอย่างงั้นมากกว่าครับผม
อ่าก่อนที่จะไปเรื่องกาแฟมากไปกว่านี้นะครับคุณผู้ชมครับข้างหน้าของเรามีขนมหวาน
<chuckles> ครับผม
อันนี้ homemade ทำเองหรือเปล่าครับพี่
ครับผม ก็ครัวซองต์เนี่ยเรา proof เองอบเองครับผมเพราะว่าครัวซองต์เนี่ยจุดที่อร่อยเนี่ย
อืม
ถ้า ถ้าไม่ได้ทำสดข้างหน้าเนี่ย มันจะ drop ไปเยอะเรื่องรสชาติ
อ่า
อา
อ่ะมางั้นเดี๋ยวเรามาพูดคุยนะครับถึงขนมหวานของ Fig Cafe หน่อยดีกว่า
ครับ
อันนี้ด้วยความที่พี่โมบอกว่าอันนี้เป็นครัวซองแบบเดียวกันใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับผม
แต่ว่าแตกต่างกันตรงตัวของแยม
แยมใช่ครับ
อ่ะตัวแรกก่อนเลยนี่คือแยมอะไรครับ
แยม fig มันจะมีรสหวานมากกว่า เป็นในโทนหวาน
อืม
เพราะว่าตัว ตัว fig เนี่ย ตัวมะ มะเดื่อเนี่ยครับ มันจะเป็นโทนหวานมากกว่า
ครับ อ่า
ส่วนแยมมะเฟืองเนี่ย
ครับ
มันจะมีรสเปรี้ยวอมหวานครับผม
เปรี้ยว อืมครับ
มันก็เลยทำให้บางคนที่ไม่ชอบเปรี้ยว หรือว่า ชอบรสจัดมันก็จะเลือกแบ่งกันไปได้เลย
อา ครับ
ครับผม
ครัวซองไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแยมมะ อ่า มะเฟืองหรือแยม fig นะครับ เราไปต่อกันที่อันนี้เป็นแพนเค้กอะไรครับพี่
เอ่อเป็นแพนเค้กกล้วยหอมเชื่อมกับน้ำผึ้ง
อืม
ครับผมก็ความพิเศษของมันเหรอครับที่ลูกค้าบอก
อืม
เขาจะบอกว่ามันมีความนุ่มแล้วก็มันเหมือนมีความฉ่ำอยู่ในตัวของเนื้อแพนเค้ก
อา
และตัวกล้วยเนี่ยมันเหมือนจะหวานจัดเพราะว่าเราเชื่อมกับน้ำผึ้งแต่จริงๆแล้วพอกินแล้วเนี่ยมันไม่ได้หวานบาดคอแบบนั้น
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่เขาบอกเรามา
พูดถึงขนมไปแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเรากลับมาที่เครื่องดื่มกันบ้างดีกว่า
ครับผม
กาแฟ เดี๋ยวให้พี่โมแนะนำตัวนี้ก่อนเลย เห็นบอกว่าเป็น อ่า best seller
คืออันนี้คือกาแฟโคบูก็ถ้าเกิดในสายเย็นเนี่ยก็จะขายดีที่สุด
ครับ
ครับผมเพราะว่าตัวเนี้ยบางคนเนี่ยเอ่อไม่ชอบกาแฟที่มันหนักมากแต่ว่ารสชาติครบแต่ก็ไม่ถึงกับชอบดริปที่มันฉูดฉาดหรือว่าเบาเกินไป
อืม ครับ อา อา
กาแฟโคบูก็เลยจะเป็นตัวที่กินกับเย็นได้พอเหมาะแล้วก็อร่อยแล้วก็ครบรสชาติ
อืม ครับ โอเค อะ ถัดจากกาแฟนะครับ แน่นอนมาทานคนที่ไม่ใช่สายดื่มกาแฟ
ครับ
อยากจะดื่มอะไรที่ดูแล้วสดชื่นเลย
ถ้าเป็นพื้นภาคตะวันออกก็ต้องส้มมะปี๊ดเขาเรียกกันส้มมะปี๊ดแต่ว่าภาคกลางก็จะเรียกว่าส้มจี๊ด
อา ครับ อา ส้มจี๊ด อ
เวลาเราทำเครื่องดื่มอย่างที่ร้านเนี่ยจะคั้นสดทุกแก้ว
ืม ครับ
มันก็จะมีกลิ่นกับรสชาติความหวานที่มันหวานกว่ามันมันจะไม่เปรี้ยวมากที่ไปใกล้มะนาวมันจะอยู่ระหว่างส้มกับมะนาว
นี่เป็นอีกหนึ่งคาเฟนะครับที่หนึ่งเลยคือบรรยากาศร่มรื่นมาก ผมมองเห็นหลายมุมนะครับที่ให้ถ่ายรูปกลับบ้านไปโพสต์ลงโซเชียลมีเดียได้
ครับ
นักท่องเที่ยวคนไหนนะครับอยากจะมาแลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับกาแฟมาได้เลยนะครับที่ Fig Cafe นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้วิธีการเดินทางครับพี่โม
ครับ
มีช่องทางการติดตามทางไหนได้บ้างครับ
ก็สามารถเข้าไปในเพจได้เลยนะครับชื่อ Fig Cafe ครับผมนะครับแล้วก็เอ่อจะมี IG Fig Cafe Koh Chang ครับผมก็ทักเข้าไปได้ครับ
ครับ ได้เลยนะครับ ยังไงวันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่โมมากๆ
ครับ
ที่เปิดบ้านเปิดร้าน <laughs> ต้อนรับรายการของเรานะครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับผม ยินดีครับผมขอบคุณครับ
ครับ ยังไงเดี๋ยวช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ผมขอตัวจิบกาแฟก่อน แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามีร้านอาหารรออยู่จะเป็นร้านอะไรเจอกันช่วงหน้าครับ เรียกว่าดื่มด่ำกับกาแฟหอมๆ พร้อมกับของว่างอย่างครัวซองอร่อยๆกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้านะครับผมพาคุณผู้ชมเนี่ยไปทานของหนักกันบ้างดีกว่า จะเป็นอาหารประเภทอะไรนะครับ เจอกันช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดย บริษัท ไทยเบฟเวอเรจ จำกัด มหาชน สนับสนุนโดย คิวคอน คอนกรีตมวลเบาประหยัดพลังงานก่อสร้างไวใส่ใจสิ่งแวดล้อม ขนมอบกรอบตราโฮมี่ โฮมี่ อร่อยใครๆก็รู้
ช่วงที่สองของเรานะครับคุณผู้ชมครับเราจะพาคุณผู้ชมนะครับมาหาอาหารทานกันในเกาะช้างนะครับซึ่งตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ Bamboo Vena by Vena Boutique Koh Chang นี่เองนะครับเป็นห้องอาหารนะครับที่อยู่ในที่พักของเวนะบูติกเกาะช้างนี่เองนะครับอ่ะมาก่อนอื่นเลยนะครับที่เขาใช้ชื่อว่า Bamboo Vena นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่านี่ เขาตกแต่งนะครับบรรยากาศโดยรอบของห้องอาหารนะครับเป็นสไตล์ของไม้ไผ่นี่เองนะครับคุณผู้ชมครับจะเห็นได้ว่าเป็นเอ่อเป็นไม้ไผ่จักสานนะครับข้างบนนะครับทำเหมือนเป็นโคมไฟ ส่วนของฝั่งข้างหลังของผมที่ผมอยู่นะครับตรงนู้นนะครับก็ตกแต่งไปด้วยไม้ไผ่แล้วก็แบบที่ถูกจักสานมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยใช้เป็น ห้องอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารเช้ากลางวันเย็นนะครับก็ตอนกลางวันกับตอนเย็นเนี่ยเขาเปิดเต็มที่เลยเป็น all day dining สำหรับใครนะครับที่สมมุติว่ามากับแก๊งเพื่อนเยอะๆนะครับทางหน้าหาดนะครับเขาก็เปิดเป็นโซนสังสรรค์ด้วยใครที่ชอบสไตล์ไหนนะครับก็ไปตรงสไตล์นั้นแล้วกันนะครับมามาร้านอาหารทั้งทีนะครับคุณผู้ชมครับเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูหน่อยดีกว่าว่ามีอาหารประเภทอะไรบ้างนะครับไปเริ่มที่จานแรกเลยนี่ดูท่าจะเป็นจานที่ใหญ่ที่สุดในนี้นะครับ นั่นก็คือ Seafood Platter นี่เองคำว่า platter นี่คือแบบใหญ่ๆเป็นจานใหญ่ๆนะครับ ซึ่งในจานนี้นะครับเขาก็มีนะครับไม่ว่าจะเป็นปูม้าปลาหมึกหอยเชลล์กุ้งเผานะครับนี่ดูท่าจะเป็นกุ้งแชบ๊วยนะครับ Seafood Platter ทำให้คุณเนี่ยได้ทานอาหารทะเลครบหมดทุกอย่างเลยอ่ะเมนูที่หนึ่งไปแล้วนะครับมาที่เมนูที่สองกันบ้างดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับเป็นสปาเกตตี้นะครับเบคอนผัดพริกแห้งนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับที่ผสมผสานกันระหว่างอาหารไทยและอาหารตะวันตกนี่เองนะครับผมก็จะเป็นสปาเกตตี้ที่คุณจะได้ ความกลิ่นของพริกแห้งนะครับที่เขาคั่วนะครับ เมนูนี้ก็สามารถตอบโจทย์ทุกคนได้แน่นอนเลยนะครับ ต่อไปเลยนะครับอันนี้จะเป็นพิซซ่านะครับหน้าทะเลอ่าวไทยเขาใช้วัตถุดิบนะครับที่เขาได้มาจากอ่าวไทยก็คือตรงนี้เลยก็เท่าที่ผมดูนะครับมี กุ้ง มี ปลาหมึก ชีส มีพริกหวานประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับใครที่ชื่นชอบนะครับการทานพิซซ่านะครับก็เหมาะมากในการที่จะสั่งมาทานนะครับ คราวนี้เรากลับมาที่อาหารไทยกันบ้างดีกว่างั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มดูเป็นที่เมนูที่หนึ่งเลยดีกว่านะครับก็คือเมนูตรงนี้นะครับคือต้มข่า ไม่ใช่ต้มข่าไก่นะครับมาเที่ยวทะเลทั้งทีก็ต้องเป็นต้มข่าทะเลนะครับ ต้มข่านะคุณผู้ชมนะบอกเลยว่าเป็นหนึ่งเมนูนะครับที่ชาวต่างชาติเนี่ยนิยมมากจะได้ความมันๆนะครับแล้วก็มีความเผ็ดเล็กๆน้อยๆด้วยเพราะฉะนั้นนะครับก็อยากจะแนะนำคุณผู้ชมนะครับให้ลองมาทานกันดูนะครับสำหรับเมนู ต้มข่าทะเลต่อกันเลยนะครับนี่เอาเมนูไหนดีวะอันนี้แล้วกันนะครับ basic basic หน่อยนะครับกับเมนูที่มีชื่อว่าข้าวผัดสับปะรดนะครับโดยของที่นี่นะครับดูแล้วก็บอกเลยว่าเป็นการ มีสับปะรดเพิ่มเติมด้วยอีกหนึ่งเมนูนะครับมาเที่ยวทะเลทั้งทีนั่นก็คือ ปลากระพงนึ่งมะนาวนะครับซึ่งเมนูนี้นะครับแน่นอนถูกใจคนไทยแน่นอนเพราะว่ามีความเค็มของปลามีความเปรี้ยวของมะนาวแล้วก็ใส่พริกเข้าไปเพิ่มความเผ็ดเพราะฉะนั้นแล้วรสชาติจะกลมกล่อมแน่นอนเลยคุณผู้ชมครับที่นี่นะครับนอกจากร้านอาหารแล้วนะครับโซนสังสรรค์นะครับเป็นบาร์ที่ติดอยู่กับหน้าหาดเขาก็มีเมนูเครื่องดื่มเหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับเป็นเครื่องดื่มไร้แอลกอฮอล์ อันดับหนึ่งเลยเป็นโซดา น้ำส้มปี๊ดหรือส้มมะปี๊ดนี่เองนะครับหลายคนในกรุงเทพเนี่ยอาจจะรู้จักในส้มจี๊ดนี่เองอันนี้เป็นส้มมะปี๊ดนะครับส้มปี๊ด รสชาติของเขานะครับจะไม่ได้เปรี้ยวไปในแนวถึงขนาดที่จะเป็นคล้ายๆมะนาวแต่ว่าก็จะมีความหวานอยู่และอีกเมนูหนึ่งนะครับนี่ก็เป็นม็อกเทลนะครับที่เป็นน้ำส้มนะครับแล้วก็มีสีแดงๆเป็นไซรัปอยู่ข้างล่างตกแต่งด้วยส้มและเชอร์รี่ใครที่ชื่นชอบนะครับก็ลองมาได้นะครับที่แบมบูเวนะนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับและนี่นะครับก็คือช่วงอาหารนะครับที่ผมอยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมได้มาดูกันนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะรู้วิธีการเดินทางช่องทางการติดตามนะครับลอง search Google search Facebook ได้เลยว่าแบมบูเวนะหรือว่าจะ search ทางเพจของที่พักได้เลยเหมือนกันนะครับผมเอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวตอนนี้เราพักกันครู่หนึ่งช่วงหน้านี่ตรงนี้มีห้องพักนะครับที่เวนะบูติกเกาะช้างอยู่ห้องพักจะเป็นแบบไหนบรรยากาศจะเป็นยังไงเจอกันช่วงหน้าครับ
เติมรอยยิ้มอิ่มนี้เพื่อน้อง เป็นอีกหนึ่งโครงการที่บริษัทฐาน ซี เอส อาร์ ธุรกิจเพื่อสังคมจำกัด ร่วมกับบริษัทโรงเส้นหมี่ชอเฮงจำกัด บริษัท ที ที ดับเบิลยู จำกัดมหาชน บริษัทกันดา พร็อพเพอร์ตี้ จำกัด บริษัทน้ำตาลมิตรผลจำกัด บริษัทไทยฮอนด้าจำกัด บริษัทไทยวาโก้จำกัดมหาชน ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน บริษัทโรงงานผลิตอาหารไทยจำกัด บริษัท ซี เอ็ด Education จำกัดมหาชน บางกอกทูเดย์ และอีกมากมาย นำสื่อการเรียนการสอนและเครื่องอุปโภคบริโภค มอบให้น้องๆโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านคลองแดง และโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านหางแมวจังหวัดจันทบุรี เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาทักษะการศึกษาด้านภาษาอังกฤษในระดับชั้นประถม และยังร่วมเลี้ยงอาหารเด็กๆ ปรุงพิเศษจากเชฟจำลอง มาสเตอร์เชฟไทยแลนด์อีกด้วยค่ะ
โรงเรียนได้รับความอนุเคราะห์จากผู้ใหญ่ใจดีครับมามอบอุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์การศึกษา แล้วก็เครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่นักเรียนนะครับ โดยเฉพาะสื่อการเรียนการสอนพัฒนาภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่สำคัญนะครับต่อยอดให้แก่นักเรียน โรงเรียนยังได้รับเกียรติจากเชฟจำลองมาสเตอร์เชฟและคณะครับมาร่วมจัดกิจกรรมปรุงอาหารเมนูพิเศษให้นักเรียนได้รับประทานในวันนี้ครับในนามของคณะครูนักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนก็ขอขอบคุณทางคณะผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับที่มีส่วนร่วมในวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับผมก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้มาทำอาหารให้กับน้องๆนะครับโรงเรียน ตำรวจตระเวนชายแดนที่แก่งหางแมวนะครับเราอยากจะให้เด็กๆนะครับมีสารอาหารครบถ้วนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นจานนี้ก็จะมีวิตามินซีนะครับวิตามินดีจากผักนะครับผมนะครับไม่ว่าจะเป็นแป้งและโปรตีนจากเนื้อปลานะครับก็จะทำให้เด็กแบบ มีภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้นนะครับผมก็อยากฝากถึงทุกคนนะครับใครอยากมีส่วนร่วมนะครับผมในการช่วยสังคมนะครับหรือการมาทำประโยชน์นะครับเพื่อส่วนรวมนะครับใครที่ถนัดแนวไหนแบบไหนนะครับเราสามารถมาร่วมทำด้วยกันได้นะครับ
หนูเป็นตัวแทนของเพื่อนๆ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านคลองแดง หนูขอบคุณ หนูขอขอบคุณพี่ๆ ที่เลี้ยงอาหารหนูในวันนี้ ขอบคุณพี่ๆ จริงๆนะคะ แล้วก็พี่ๆ เอาของมาแจกพวกหนู หนูขอบคุณพี่ๆ นะคะ ขอบคุณค่ะ
อาหารก็อลังการสุดๆ และที่สำคัญคืออร่อยมากเลยครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวช่วงต่อไปนะครับ ไปดูห้องพักกันต่อเลย ห้องพักจะเป็นยังไงเจอกันช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดย คอตโต้ สนับสนุนโดย คิวคอน คอนกรีตมวลเบาประหยัดพลังงานก่อสร้างไวใส่ใจสิ่งแวดล้อม สนับสนุนโดย คอตโต้
คอตโต้ได้สร้างคอนเทนต์ playlist ดีๆสำหรับคนที่กำลังเลือกซื้อกระเบื้อง เลือกอย่างไร อะไรที่เหมาะกับพื้นที่คุณต้องการ Let's Tile เคล็ดลับฉบับคนช่างเลือก ตอบโจทย์ใครที่กำลังซื้อกระเบื้องมองหาข้อมูลดีๆ ที่จะช่วยคุณเลือกซื้อได้อย่างถูกต้องสวยงามเหมาะกับการใช้งานลองคลิกเข้ามาได้เลยครับ ครับช่วงนี้นะครับหลังจากทานอาหารเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมนะครับไปดูห้องพักกันดีกว่าของที่เวนะ Boutique Hotel นะครับที่พักของเขาเนี่ยจะตกแต่งดีไซน์ไหนนะครับไปไปดูข้างในกันครับ เข้ามาแล้วครับคุณผู้ชมครับปิดประตูก่อนดีกว่า อ่ะห้องพักนะครับที่วันนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมไปดูนะครับเป็นห้องพักสไตล์ boutique hotel นะครับของเวนะรีสอร์ทนะครับก่อนอื่นเลยที่นี่เอ่อเขาบอกว่ามีห้องพักอยู่ สาม ประเภทด้วยกัน Simple Thai Local Thai แล้วก็ Tropical Thai นะครับซึ่งห้องนี้นะครับคือห้องที่ชื่อว่า Local Thai นี่เองที่เขาบอกว่าใช้ชื่อนี้นะครับคุณผู้ชมเพราะว่าเขาตกแต่งเป็นสไตล์ไทยทั้งหมดเลยนะครับโดยสามารถดูได้จากนี่เลย อุปกรณ์ตกแต่งนะครับก็เป็นเครื่องจักสานนะครับเป็นไม่ว่าจะเป็นหมวกนะครับตรงนี้นะครับเหมือนเป็นที่ทานอาหารขนมนะครับก็ใครที่อยากจะทานขนมในห้องนอนก็มาได้ตรงนี้นะครับโอ้ข้างนอกก็มีระเบียงเล็กๆให้นั่งด้วยนะครับตอนนี้นะครับอ่ะอุ้ยนี่เก้าอี้ก็เป็นสไตล์จักสานเหมือนกันเลยอุ้ยหนักหนักมาก นี่ นี่ครับก็เหมาะมากเลยสำหรับใครนะครับที่มาพักที่นี่นะครับคุณจะได้บรรยากาศนะครับความเป็นไทย มาเที่ยวที่นี่ได้ความเป็น local Thai tropical Thai อย่างนี้หมดเลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูโซนข้างในกันบ้างดีกว่านะครับว่ามีอะไรให้เราได้เล่นกันบ้างครับไป เข้ามาอีกโซนหนึ่งนะครับโซนนี้ก็จะเป็นโซนชั้นวางเสื้อผ้าเนาะคุณผู้ชมเนาะก็ประกอบไปด้วยไม่ว่าจะเป็นผ้าเช็ดตัวนะครับที่นี่แบ่งให้เลยนะว่าผ้าเช็ดตัวสำหรับใช้ในห้องหรือว่าผ้าเช็ดตัวที่สำหรับไปว่ายน้ำก็จะเป็นสีเขียวนะครับเสื้อคลุมอาบน้ำอะไรพร้อมมี กระเป๋าสำหรับไปเผื่อไปเล่นตรงทะเลร่มอะไรก็พร้อมเหมือนกันนะครับแล้วก็ห้องน้ำที่อยู่ในนี้นะครับไป ก็กว้างขวางนะครับคุณผู้ชมครับเหมาะมากสำหรับใครที่ concern เวลาบางทีเราไปเที่ยวเนาะ ห้องน้ำเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมาก ไม่รู้ว่าของใครสำคัญแต่ของผมเนี่ยสำคัญมากจริงๆเลยก็ใหญ่กว้างขวางนะครับเหมาะมากเลยอ่ะไปไปอีกหนึ่งห้องกันนะครับเห็นบอกว่าห้องนี้นี่จะได้วิวทะเลด้วยเดี๋ยวเราไปดูเลยครับว่าห้องเขาจะเจ๋งขนาดไหนครับ ไปไปต่อกับอีกห้องพักหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับที่ผมบอกไปแล้วนะครับชื่อห้องว่า Tropical Thai อยู่ตรงนี้แล้วไปเข้าไปดูห้องกันครับ อ่ะ เข้ามาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับห้องนี้อุ้ยมีความแตกต่างนี่ดูโซนเตียงนอนก่อนดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ ตรงนี้ดูสิ มีการนำต้นไม้นะครับมาตกแต่งด้วยนะครับแล้วก็ เอ่อก็จะมีการเหมือนวางอิฐให้เราเนี่ยได้ความรู้สึกเหมือนเป็นห้องที่ modern modern ขึ้นมาหน่อยนะครับก็แตกต่างกับ Local Thai อันนี้จะเป็นดูเป็น modern มากขึ้นกว่าเดิมนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็แน่นอนนะครับน้องช้างนะครับนี่เป็นผ้าเช็ดตัวนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างครบครันมากครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นทีวีนะครับ อุปกรณ์เอ่อการทำน้ำร้อนนะครับ ทุกอย่างครบเซตเลยโอ้โหเยอะมากไปไปดูอีกโซนหนึ่งกันต่อครับ นี่ เอ่อห้องนี้นะครับข้อสังเกตที่รู้แล้วแตกต่างกับห้อง Local Thai เลย นั่นก็คือความเป็น modern ที่มากกว่านะครับ ตกแต่งก็จะเป็นสีโทนเป็นสีครีมซะมากกว่า แล้วก็เอ่อเป็นสไตล์ที่เอ่อคิดว่าคน Western เนี่ยเคยเจอบ่อยๆแล้วอยู่ที่บ้าน ผมคิดว่าเขาคงมาพัก Local Thai อ่ะประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราพาไปดูตรงโซนของสระว่ายน้ำโซนหาดบ้างดีกว่าว่าจะเป็นยังไงครับ ไปดูกันครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับผมพาคุณผู้ชมนะครับออกมาดูโซนสระว่ายน้ำนะครับของทางเวนะบูติคเกาะช้างนะครับ ตรงนี้นะครับก็มีไม่ว่าจะเป็นที่ให้นอนอาบแดดนะครับ ที่ชาวต่างชาติชอบมากัน แต่ว่าคนไทยอย่างเราเนี่ยเข้าห้องแอร์ครับอากาศช่วงนี้โอ้โหหนักหน่วงมากครับคุณผู้ชมครับ ก็อยู่ติดกับตัวเอ่อห้องอาหารด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับก็ถือว่าสะดวกสบายมากๆ ใครที่มาเที่ยวที่เกาะช้างนะครับ อย่าลืมเลยมาที่เวนะบูติคเกาะช้างนะครับ ยังไงวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับสถานที่นี้มากๆ และก็แน่นอนนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนใจดีของเราด้วยนะครับ บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน คอตโต้อิฐมวลเบาคิวคอน และขนมอบกรอบโฮมี่ด้วย สัปดาห์หน้าบอมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปเที่ยวที่ไหนต้องติดตามกัน แต่ว่าสัปดาห์นี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย คิวคอน คอนกรีตมวลเบาประหยัดพลังงานก่อสร้างไวใส่ใจสิ่งแวดล้อม สนับสนุนโดย คอตโต้